ไม่น่าเป็นไปได้เนาะ ใช่ไหมจะไม่ให้เขาเล่านิทานเขาก็เล่าให้เด็กๆฟัง <laughs> เออเห็นไหม เล่าให้เด็กฟังนะครับเล่าให้ใครฟังก็ได้นะเออเขาบอกว่าจะไปเชื่อเขาเพราะว่ามันเป็นนิทานซึ่งไร้สาระมากเขาว่าไร้สาระไม่ได้มีอะไรหรอกเท่าไหร่หรอก เออแต่บางคนนี่เขาฟังออกได้ยังไงเว้ย เออดิ้นครับ เอฟ ซี นะ นะแล้วก็บอกว่า พรุ่งนี้นะ เอฟ ซี นะ พรุ่งนี้เขาจะไปก็จะมีคนดักทำร้ายเขา เขาพูดนะ มีคนดักทำร้ายเขาอยู่ไอ้ หน้าศาลไทฟงโอ้ยตายแล้วนะครับ <laughs> เออเขาบอกมีคนจะไปทำร้ายเขาเขาว่าอู้เขาจะไปทำร้ายทำไม เออ ไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายเขานะครับเออปล่อยเขาอยู่อย่างนั้นแหละนะครับให้เขาทรมานไปเอง เออ ใช่ไหม ใครจะไปทำร้ายเขาล่ะใช่ไหม คุณสมปองนะครับสวัสดีครับผม ที วาย อาร์ นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี กดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมล่ะ ไป ไปอะไรกันนะครับเนอไป จะหาว่าคนจะไปทำร้ายเขาบอก เดี๋ยวนี้หลอนไปขนาดนั้นเชียวหรือนะครับ <laughs> อันตรายเนี่ยอยู่ใกล้ไม่ได้นะเออใช่ไหมมันหลอนใช่ไหมใช่ดิแอดว่ามันหลอนแล้วจะมีคนไปทำร้ายเขาหน้าศาลไลฟงเขาว่างั้นโอ้โหเขากลัวเขากลัวมากเขาว่างั้น เออถ้ามีถึงขนาดนั้นน่ะอย่าไปใกล้เขานะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเขาจะจับตัวประกันน่ะ เออมีโอกาสจับตัวประกัน นะ กินข้าวเย็นกับอะไรปลากระป๋องครับผมปลากระป๋อง เห็นไหม โอ้ยอันตรายมากนะถ้าเขาเห็นถึงขั้นเขาหลอนกระทั่งคนจะมาทำร้ายเขานี่อันตรายมากอย่าไปอยู่ใกล้เขานะ แอดบอกเลยเลยนะห้ามอยู่ใกล้เขานะ เออเขาไปเที่ยวไปโฆษณานะครับ <laughs> ไปโฆษณาไปทั่วเลยว่าจะมีคนทำร้ายเขาพรุ่งนี้ครับตอนเช้านะครับเขาว่าอย่างนั้นนะเออจะมีคนไปดักทำร้ายเขา เออ มันยังไม่เกิดเลยยังไม่รู้ใครจะไปทำร้ายเขาโอ้โห น่าตายแล้ว ร้อนนะนะเอฟว่านะจริงๆนะร้อน เออ ตายแล้วโอ้โห ไม่รู้ไปกินตัวไหนเข้าไปนะ เอฟ ซี เอ้ยนะตัวนี้โดดด้วยตัวนี้มันดีดเยอะด้วยนะตัวนี้นะห้ามกินเยอะนะมันดีด <laughs> เออมันดีด โอ้ดีดแล้วเอาอยู่ยากนะตัวนี้นะโอ้โหนะ พอมันดีดขึ้นมาแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวต่อไปเนี่ยใครไปอยู่ใกล้เดี๋ยว ล็อกคอจับตัวประกันทำยังไงล่ะคราวนี้นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่นะ เออ <coughs> ถึงขั้นเห็นภาพหลอนอยู่หน้าศาลไทฟงแล้วอ่ะเออโอ้ยตายแล้ว นะแล้วก็จะไปฟ้องเขาไปทั่วเลยนะครับเขาบอกว่าไม่ได้แล้วเขาต้องรวบรวมทั้งอย่างแล้วก็ไปฟ้องเลยเขาว่างั้นโอ้โหเป็นไง คือทุกอย่างเนี่ย เกิดจากการจินตนาการของเขาทั้งนั้นเลย นะแอดว่า การจินตนาการของเขาทั้งนั้นเลย เออไม่ว่า อ่าฟังนิทานก็ไม่ได้ เออแปลกคนเหมือนกันนะ <laughs> เออฟังนิทานก็ไม่ได้เขาเล่านิทานทุกวันก็ฟังไม่ได้อีก เออดิ้นทุรนทุรายเหมือน เหมือนสวดมนต์อะ เหมือนสวดมนต์ใส่อะ เอฟ ซี เออจะพวกนี้ก็จะทนไม่ไหวจะดิ้นนะมันโอ้โหได้ยินเสียงสวดมนต์นะมันคล้ายๆอย่างนั้นนะ เออชักนะครับดิ้นเราจะไปฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ เออสั่งห้ามเขาหยุดนะครับสั่งห้ามเขาหยุดเล่านิทานนะ <laughs> เออสติแล้วใช่ไหมส สติแตกแล้วเออใช่ครับผม แต่ว่าคนอยู่คนอยู่ในนี้นะเขาเขาสั่งห้ามได้นะเขาขู่เอาทีเดียวเลยว่าอย่ามาเล่านิทานเขาว่างั้นเออเห็นไหม ซึ่งเขาเขาเขาบอกว่าเขาก็เล่านิทานเขาไม่ได้พาดพิงถึงใครไม่เอ่ยชื่อไม่อะไรขนาดนั้นเขายังโดนขู่เลย เออแต่ว่าคนในนี้เขาเขายอมไงเขาก็เลยไม่กล้าเล่าอีก ตั้งแต่บัดนั้นเขาก็ไม่ค่อยเล่าแล้ว เออ เห็นไหมแต่แต่คนข้างนอกนี่เขาห้ามไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะห้ามขาดนั้นห้ามไม่ได้ไง <laughs> เขาเลยจะทนไม่ไหวนะครับโอ้โหดิ้นนะครับดิ้นโอ้โหเป็นไง หาทุกวิถีทางเพื่อจะ ปิดปากนะ เออหาที่จะทำร้ายคือหวาดระแวงไปทั่วแล้วตอนนี้ เอฟ ซี นะเขาหวาดระแวงแล้วตอนนี้ เออ เริ่มหวาดระแวงว่าจะมีใครมาทำร้ายอ่าหนึ่งละทำร้ายทางด้านจิตใจด้วยแล้วทำร้ายร่างกายด้วยโอ้โหไปกันใหญ่แล้ว เอฟ ซี ไปกันใหญ่แล้ว <laughs> ไปกันใหญ่แล้วนะ เออไม่รู้ว่าสตินะสติมาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เอฟ ซี เอ้ย โอ้โห คุณมาลีนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยคุณมาลีนะครับ พี่แดงช่องช่างตั้ม เป็นไรหรือเปล่า อยู่ดีๆกับ อะไรเนี่ยอยู่ เป็นไรหรือเปล่า อยู่ดีๆกับอะไรคืออะไร ไม่เข้าใจลองเม้นลองอันนี้มาใหม่สินะครับ คุณพรพัฒน์นะครับ ลองตอบมาใหม่สิ กลัวมันจะเสียสติก่อนนะสิใช่ไหมคุณลมเย็น <coughs> ก็นั่นนะสินะครับ เออก็นั่นนะสิแอดก็กลัวเหมือนกันนะครับเออ เพราะว่าตอนนี้นะเขาเขาหลอนนะนะเขากลัวกลัวคนมาทำร้ายกลัวทำร้ายนู่นทำร้ายนี่เขากลัวไปหมดแล้วตอนนี้ขนาดยังไม่ถึงวันนะ พวกนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหวหรือเปล่าเนี่ยเออไปทีก็อาจจะเอาหาหาผ้าคลุมหัวไปอาจจะปลอมตัวไปก็ได้นะ เอฟ ซี นะ <laughs> แต่มันขับรถเข้าไปได้อยู่นะครับ ดับไปเหรอ ดับไปเฉยๆเหรอ เออก็ขึ้นใหม่สินะเออก็ขึ้นใหม่สิ เออ ขึ้นใหม่ได้ขึ้นใหม่ได้นะครับอืมถ้าดับไฟก็ ลองขึ้นใหม่ดูนะครับเป็นอะไร อ่า นี่แหละ เอฟ ซี นะเราก็ ดูนะว่าแต่ว่าเราดูสังเกตดูแล้วเนี่ยมันมีปัญหานะครับ เอฟ ซี นะ เออเขาอาจจะตกใจนะครับ เขาโดนคล้ายๆโดนขยี้นะครับ เอฟ ซี นะโดนขยี้แล้วทนไม่ไหวไงทนไม่ไหวก็เลยเกิดการภาวะผวังนะ <laughs> เออนะ เกิดการ วิตกอ่ะ คนเรานี่วิตกจริตได้นะ เอฟ ซี นะแอดบอกเลยตรงๆนะครับเรื่องนี้นะวิตกจริตได้ว่า เออมันเกิดประเด็นเกิดปัญหานู่นนี่นั่นนะครับอ่า โดนยิงเรื่องล่วงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> โดนยิงล่วงเปล่า เอฟ ซี ต้องเม้นบ่อยๆนะครับเม้นบ่อยๆกดรูปหัวใจมาอย่างเดียวก็ได้นะครับเออเอาก็อย่างนั้นนะเออเพื่อป้องกันการโดนยิงนะครับไม่ได้หรอกนะครับ เอออาจจะมีการ อ่า กระทบกระเทือนหรืออาจจะไม่พอใจนะครับเออคนเรานี่มันต้องควบคุมสติตัวเองนะ ขนาดพูดง่ายๆเอาฟังนิทานยังฟังไม่ได้ เห็นไหม เออก็แปลกเหมือนกันนะครับจะดิ้นนะฟังนิทานแล้วมันโอ้โหมันทนไม่ไหวนะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่เคยเอ้ยเอ่ยชื่อไม่ได้อะไรเลยนะครับนะเออ นะก็ที่เอ่ยมาเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะมั่วไปหมดแหละนะชื่อนู้นชื่อนี้มันก็อ้างกันไปได้อยู่แล้ว เอฟ ซี ไม่มีอะไรนี่นะครับ เออถ้ามันไม่ใช่ความเป็นจริงมันจะไม่มีปัญหาอะไรล่ะ เอฟ ซี ถูกไหม เออ ให้เขาพูดไปสินะครับ <laughs> เอาที่เขายังพูดได้เขาบอกเนี่ยเออก็ เขาต้องเป็นต้องรวบรวมหลักฐานรวบรวมนู่นนี่นี่นี่เขาก็ทนไม่ไหวเพราะว่าเอามาเออแต่ละคลิปแต่ละคลิปพูดมาเขาเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยบอกเลยเขาเนี่ยเป็นคนที่เริ่มขึ้นมาก่อนทั้งนั้น นะ แอดว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่เริ่มขึ้นมาก่อนทั้งนั้นเลยเออเริ่มเรื่องราวเริ่มเรื่องนู้นนี้ อยู่อยู่ดีๆเขาก็ไปแซะคนนู้นแซะคนนี้ถามว่าเราไปเคยไปทำอะไรไหมแบบนั้นไม่มี เราก็ตามหลังเขาทั้งนั้นแหละ อืม ไปแซะ ป้าไปแซะช่างใหญ่ไปแซะเขาอะถามหน่อยนะเขาก็ห้ามอยู่แล้ว เอฟ ซี นี่เขาถามว่าละเมิดศาลไดฟงหรือเปล่า จะไปตำหนิเขาได้ไงว่าเขาละเมิดอันนี้ถามว่าละเมิดเขาหรือเปล่า เออละเมิดชัดๆเจนเลยนะแอดบอกได้เลยว่าเขาบอกก่อนหน้านั้นเขาบอกมาแล้วว่าห้าม พูดถึงกันนะเออเขาพูดงี้ห้ามพูดถึงกันห้ามกล่าวหากันนู่นนี่นั่นสองสองฝ่าย เออขาโน้นเขาไม่ได้พูดถึงเลย เออจนกระทั่งอะไรล่ะ เขาก็พูดไม่หยุดไง นี่ไงอันนี้ถามว่าละเมิดไหมถามหน่อยนะครับละเมิดแน่นอน ไปยั่วยุให้เขา เขาก็เลยต้องออกมาพูดนิทานมาเล่านิทานให้ฟังอีก เออถ้าเขาไม่พูดมาเนี่ยที่ว่าเขาจะไปโต้ตอบไหมถามหน่อยนะครับเขาก็ไม่โต้ตอบ แต่นี่แต่นี่อยู่ดีๆก็มามาพูดให้เขาไง เออมาพูดใส่เขาหลายๆครั้งเข้า ใหม่ๆเขาก็เฉยๆใช่ไหมล่ะแอดก็เห็นเออเขาก็ทนดีเหมือนกันเนาะเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะว่าเขาอาจจะถือจะถือว่า อ่าศาลไทฟงท่านบอกกล่าวมาแล้วก็เลยเอาไว้แต่พอนานวันเข้าหลายๆวันเข้านานๆว่าเขาจะทนไม่ไหวเขาก็ต้องพูดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก สู้เขาไม่ได้ก็พูดละเอียด <laughs> พูดเป็นการดูถูกเหยียดหยามอีกต่างหากนะ เอฟ ซี นะอันนี้แค่เขาเล่ามาให้ดูแล้วเขาบอกว่าให้คิดเอาก็ยังพูดเลยว่าให้คิดเอาคิดดู เออว่ามันถูกหรือผิดยังไงอะไรเขาก็พูดไปนะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะมันพูดบ่อยเหลือเกินแล้ววันวันหนึ่งพูดอยู่สองครั้งสามครั้ง เออเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแอดว่าเนี่ยน่าจะมี กำเริบหรือเปล่านะเออโรคเก่ามีกำเริบหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะอ่า ดันมางัดแงะใช่ครับผมนะใช่เขาอยู่เฉยๆเขาไม่เคยมาพูดถึงด้วยซ้ำไป ที่ผ่านมาเน่ะ เป็นปีมั้งเขาไม่เคยพูดถึงด้วยซ้ำหรือว่า กลัวจะไม่ดังหรือยังไง <laughs> เออกลัวจะไม่ดังหรือไงแล้วอยู่ๆไปไงนะโอ้โห เอฟ ซี นะ เออโอ้ยตายแล้ว แมวไปไหนแมวไม่รู้มันนอนไปหมดแล้วนะครับแมว เออ <coughs> เออดูเอาแล้วกันนะครับคนเราก็อย่างนี้แหละเออมันชัดเจนอยู่แล้วแอดว่านะเอาพูดง่ายๆนะ ยิ่งอยู่ก็ยิ่งยิ่งอยู่ก็ยิ่งเห็นนะ ไม่รู้ไม่รู้จะอยู่ถึงสิ้นเดือนถึงเดือนนู้นหรือเปล่าเดือนหน้า กลัวจะ ไปโรงพยาบาลซะก่อนแล้วมั้งงานนี้ เอฟ ซี นะตอนนี้เห็นภาพอะไรก็หลอนไปหมดอะตอนนี้นะ เออ กลัวกลัวนู่นกลัวนี่ไปแล้วตอนนี้ เออกลัว นิทานก็กลัวนะครับเออนิทานก็ไม่อยากพูดแต่ตัวเองพูดได้นะ <laughs> เออเล่าได้เป็นฉากฉากเขาบอกเขาจะเป็นอะไร นะครับเขารู้อยู่ข้างในเออเอาออกมาเล่าไงเขาว่างั้นเอ้า ยิ่งคุณไปอยู่ข้างในแล้วคุณไม่ควรเอามาเล่าถูกไหมล่ะ เออไอไอที่เราคุยคุยกันอยู่เนี่ยเราก็ประมาณการเอาอยู่ภายนอกเท่านั้นเพราะว่าข้างในเราไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขาคุยอะไรกันบ้างแต่เราประเมินอยู่ข้างนอกนี่แหละ เออเรารู้จากข้างนอกไม่ได้เกี่ยวข้างในเลยข้างในเราไม่กล้าเอามาหรอก เออ เห็นไหมเขาบอกเอามาได้ยังไง คือถ้าศาลไทฟงนะชั้นต้นนะ เอฟ ซี นะ ถ้าเขา พิพากษาไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ย เขาออกมาได้นะเพราะว่ามันผ่านไปแล้วใช่ไหมแต่ถ้าบางอย่างเนี่ยที่เรื่องมันยังไม่ออกไม่ออกมาเลยยังไม่ได้รับการพิจารณาเลยเนี่ย ก็ไม่สามารถจะเอาออกมาได้ถูกไหมแต่เนี่ยมันผ่านไปแล้วนะชั้นต้นก็คือผ่านไปแล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์จะเอาดึงหัวข้อบางหัวข้อออกมาได้ เพราะว่าถือว่ามันผ่านไปแล้วไง มันไม่ใช่ความลับหรอก แต่ถ้าเรื่องอย่าง อย่างไอเนี้ย อย่างอุทธรณ์เนี่ย เออ เอาอุทธรณ์มากลางหลาเลยอย่างเงี้ยเขายังไม่อ่านเลย เอามาอ่านก่อนเขาอย่างเงี้ย มันไม่ได้ อย่างนั้นมันผิด <laughs> เออ มันผิด เพราะฉะนั้นอันอันเก่าที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยเขาก็เปิดเผยต่อสาธารณะอยู่แล้ว ก็ไปดูได้ เอฟ ซี ไปดูไอ้ในช่องในในเพจอะนะครับ ในเพจของเขาอะที่เขาอ่านไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่ เออว่าว่าอะไรไปบ้างยังไงไปบ้าง เพราะว่ามันผ่านไปแล้วใช่ไหม ผ่านไปแล้วเขาก็ไปลงในในเพจของศาลอะนะครับ อ่าใครก็เข้าไปดูได้ เออถ้าจะดู แต่นะครับสวัสดีครับอ่อนจันทร์นะครับ แต่อันนี้ ถ้ายังไม่ได้ออกมายังไม่ได้ตัดสินยังไม่อะไรเลยเนี่ย อันนี้เอาไม่ได้นะครับมาหมิ่นแน่นอนนะครับเขายังไม่ทันอ่านเลยมาอ่านก่อนได้ไง แล้วมันหลุดรอดมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะไม่ได้ เออ แต่เท่านี้ก็คือนางก็คือพูดง่ายๆว่าเขา มีปัญหาแล้ว ทางด้านจิตใจมากอ่ะ เออ คือสั่นไหวมากแล้วก็สะเทือนมาก ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็กระเทือนไปหมดอ่ะตอนนี้ กลัวไปหมดอ่ะกลัวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่สามารถจะอยู่ยังไงแล้วอยู่ก็ลำบากแล้ว เอฟ ซี ระแวงหวาดระแวงคนข้างๆคนรอบข้าง